สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอัลกอริทึม ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณในระดับชั้นป .5 นะครับ อัลกอริทึม หมายถึง กระบวนการ แก้ไขปัญหาที่มีขั้นตอนชัดเจน อัลกอริทึมข้อความ เป็นการแสดงลำดับขั้นตอนการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการเขียนลำดับ การทำงาน โดยใช้ภาษาหรือข้อความที่เข้าใจง่าย สามารถสื่อถึงสิ่งที่ต้องทำได้อย่างชัดเจน อัลกอริทึมข้อความ มีส่วนประกอบ2ส่วน คือ 1. ลำดับ 2. ขั้นตอนการทำงาน นะครับต่อไปเรามาดูตัวอย่างนะครับ ว่าโจทย์เขากำหนดให้ทำอะไร นะครับในการเรียงลำดับขั้นตอน โจทย์กำหนดไว้อัลกอริทึมการชงเครื่องดื่มโอวัลติน ขั้นตอนการชงเครื่องดื่มโอวัลตินนะครับนักเรียนคง ดื่มโอวัลตินทุกวัน นะครับ เรามาดูนะครับว่า นักเรียนจะมีวิธีการเรียงลำดับอย่างไรนะครับอันที่1สำรวจความสะอาดของแก้ว 2. ฉีกซองเท ผงเครื่องดื่มโอวัลตินลงในแก้ว 3. เทน้ำร้อนใส่แก้วและใช้ช้อนคนให้ละลาย 4. ค่อยๆดื่มจนหมดแก้ว 5. ล้างแก้วให้สะอาดและเก็บ เข้าที่เรียบร้อย นะครับอันนี้คือตัวอย่างที่1ต่อไปมาดูตัวอย่างที่2นะครับว่าโจทย์กำหนดให้ทำอะไร อัลกอริทึมการทำไข่ดาว ขั้นตอนการทำไข่ดาวนะครับตอนเช้า ครูเชื่อว่านักเรียนคง ได้ช่วยผู้ปกครองนะครับทำอาหารเช้า นะครับ ก่อนที่จะมาโรงเรียนนะครับเรามาดูนะครับขั้นตอนอันที่1ตอกไข่ใส่ถ้วย นำกระทะใส่น้ำมันและตั้งบนเตาไฟ 2. รอให้กระทะร้อน ค่อยๆเทไข่ใส่ในกระทะ 3. ทอดจนสุกและตักใส่จานนะครับ ตรงนี้คือตัวอย่างที่2นะครับอัลกอริทึมการทำไข่ดาวนะครับ ตามขั้นตอนมีอยู่3ขั้นตอน ต่อไปมาดูตัวอย่าง ที่3นะครับ อัลกอริทึมกิจวัตรประจำวันก่อนมาโรงเรียน นะครับ ก่อนมาโรงเรียนนะครับ 1. ตื่นนอน 2. เข้าห้องน้ำ 3. ล้างหน้าแปรงฟัน 4. อาบน้ำ เช็ดตัว 5. สวมเครื่องแบบนักเรียน 6. รับประทานอาหาร 7. ออกจากบ้านมาโรงเรียนนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่3ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดนะครับ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนได้ทำนะครับ มีอยู่3ข้อ นะครับ มาดูก่อนว่าโจทย์กำหนดให้ทำอะไร นะครับ ตามแบบฝึกหัดตรงนี้นะครับ ข้อ 1 โจทย์กำหนดให้เรียงลำดับตัวอักษรเพื่อเป็นอัลกอริทึม การทำไข่เจียวหมูสับ นะครับ การทำไข่เจียวหมูสับคล้ายๆการทำขั้นตอนการทำไข่ดาวเมื่อสักครู่นี้นะครับ มีอยู่กำหนดให้ A B C D E นะครับ ในแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียน เขียนตัวอักษรนะครับ ว่าตัวอักษรตัวไหนที่เรียงลำดับก่อนและหลัง นะครับ ไม่ต้องเขียนข้อความก็ได้นะครับเขียนเฉพาะตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปมาดูข้อ 2 การเรียงลำดับ ตัวอักษร เพื่อเป็นอัลกอริทึมการอาบน้ำขั้นตอนการอาบน้ำ ของนักเรียนนะครับ ก็มี A B C D E นะครับ มีขั้นตอนอยู่ให้นักเรียนเขียนตัวอักษรเรียงลำดับนะครับ อันไหนก่อนอันไหนหลัง นะครับ มาต่อไปนะครับ มาดูข้อ 3 ข้อสุดท้าย เรียงลำดับ อักษรเพื่อเป็นการอัลกอริทึมการปลูกต้นไม้ นะครับ มี A B C D E นะครับ ให้นักเรียนเรียงลำดับตัวอักษรนะครับ ว่าอันไหนก่อนอันไหนหลัง นะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ แบบฝึกหัด 3 ข้อนะครับ ที่นักเรียนต้องได้ทำ นะครับ มาดูนะครับแบบฝึกหัดตรงนี้ครูก็จะ ใส่ลงในอัลบั้มแนบท้ายและให้พวกเราได้เขียน ลงในสมุดรายงาน นะครับเขียนชื่อนามสกุล ห้องเลขที่ให้ชัดเจนในรายวิชาด้วยนะครับเพื่อง่ายต่อการนำส่งให้ครูประจำชั้น ในวันศุกร์นี้นะครับวันนี้คุณครูก็ ขอจบการนำเสนอเรื่องอัลกอริทึม ในรายวิชาเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณในระดับชั้นป .5 ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ